สวยงามมากครับ ปางช้าง นี่ครับ เท่าแก่ปางช้างครับ อ่าที่นี่อ่า อ่าเปิด เวลากี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่แปดโมงถึง สี่โมงอ่ะ
โอ้โห มาเอ้ป้ายโอเค นี่ครับ มาเที่ยวกันได้นะครับอยู่อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวเขาก็ จะมา อาบน้ำให้ช้างกันตรงนี้ นี่ สุดยอดมาก ปางช้างที่อำเภอแม่วางครับ ต่างชาติก็ชอบมาเที่ยวกันนะครับ